สิฮอดกลางหน้าแล้วพี่น้อง
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอ
โอ้มีแค่นี้
้
โอ้หลอดไฟอ้อตกแล้วมัน
ข้าวโต๊ะพี่น้อง
สีห่อสีรอได้มันอยู่โพด
สบายดีสบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ลูกน้ำสาวภูไท มื้อนี้ลูกน้ำไปหนไปมัดข้าวแล้วก็สิเอาข้าวมาเลยพี่ๆทุกคน เพราะว่าตัดกกแล้วเมื่อวานเนี่ยเนาะเฮาก็สิไปมัดข้าว ไปมัดข้าวมื้อนี้ ไปมัดแต่ถ้าเบิ่งแล้วสิมัดได้ถ้าเริ่มมัดแล้วก็สิหนมานำตอนแรกบ่ได้สิแบบหนอันนี้นะ มื้อนี้พากันไปมัดก่อนว่าสิได้หลายจะได้น้อยเนาะ เมยพี่ๆทุกคนเลยจะเป็นอย่างอื่น ขี่รถกะ นั่งรถอีตักตัก อีแตนแตนพี่น้องเลย
เรียกคืองามแท้เนาะ
อันนี้
อยู่รถอีแตนไป
ขี่รถอีแตนเลยพี่น้อง ขี่รถอีแตน
รถวิโก้คอยาวเลยนี่
วีโก้พ่อยากเลยพี่น้อง
หมิ่นขั้นรถได้ใหญ่เลย โซ่เฮา ได้มาแต่ทุกคนเกือบกระหาดมาละ ใช้ในการนั้น ให้น้ำสู้ชีวิตเนี่ย
พังมาแล้วเกิดนะ
เกือบลง
แดดก็กำลังเริ่มหม้อแล้วพี่ๆทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 7 โมงละ7
งอได้หึงได้นี่
โมงกว่า8 โมงละ กว่าสิออกมาแต่เหินได้เนาะหันนี่นะ
มันแจ้งไว้
เมยน้ำเป็นไข้เป็นหนาวอยู่คู่มือกินยาปลาร้าเฮา กว่าสิเกี่ยวเข้าแล้วอันนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วค่ะเลยพี่ๆนะคน
หอทางลงแล้วเด้อ
ตัวนี้แล้วก็เลยอีหกเธอ
คอยเด้อหอทางลงแล้ว เหมือนกันมัน
ทางกับทางลงหน้าก็ยากขนาดเลยพี่น้อง
ทางแหวะเฮาหน้านี่มีแต่ทางอื่นมาเฮาเร็วกว่า เอาอย่างนั้นถ่ายหนูก็ได้ เออไม่ถ่ายก็ได้
โอ้ยขี่รถตักๆก็เป็นอะไรนะพี่น้องเลย เอา โอ้ย เมื่อกี้เดินอีแตนปะทาง ปะกับโบกกับทางเนี้ยพี่น้อง โอ้ พี่ๆ
เว้ารถไถนะ
ตายแล้วเนี่ย
เป็นเลย
แล้วตายแล้ว ช่วยด้วย
เออ รถไถแล้ว
เอาลงไปไว้ท่าก็ได้โต๊ะ เหม็นเด้ เอาลงไปไว้หัวยาวๆ นะ ออกไปนี่ก็ได้มั้ง เอาลงไปนี่น่ะ ลงไปแล้วก็ไปโค้งคนละไง ก็ลงคนนี้ อยู่นี่นะ คนหน้าง่าย ตอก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 พี่น้อง
เอ๊ะ โอนหาดิเอ้ย
ลงไปแล้วโต๊ะ ขี้คร้านย่าง ขึ้นรถ ฮอดกลางนาแล้วเนาะ พี่ๆ ทุกคน เฮาสิไปมัดข้าว เฮาก็เอาตอกนะ สองอันมามัดต่อกันเนาะ ย้านบ่หุ้มแอวเฮา เฮาก็มาซื้อนั่นนี่ เฮาก็สิมัดทางนี้เนาะ โอ้ เส้นเดียวก็หอบนี่ เส้น
ยาวปานนั้นติ
ปานแอวเพิ่นใหญ่ <laughs> โอ้ยเนาะ นี่พี่ๆ นี่ เฮ็ดอันนี้เนาะพี่ๆ ทุกคนเนาะ เฮาก็มามัดนะ
เป็นได้สนามนี่
โอ้ เฮ็ดมาแต่ยังน้อยๆ พี่ๆ คนดุคนมั่นขยันเพียร ยังบ่มีผู้เลิกมัก มักผู้เลิก อ้าว มันหลุดอันนี้เฉย
โอ้ พี่เล็ด <laughs> ทางสั้นทางยาวเป็น เอามันส่ำกันแล้วมันจั่งเสมอ
นี่นะพี่น้อง เอากองมาโฮบกัน
สาวผู้ลาว สาวผู้ไทยมัดข้าว
นี่มัดน้อยใช่ละ
มัดพอดีแล้วนะ เออ อุ้มหลายค่ะ มันเนี่ย
ปานมัดตีเนาะ ปานตีข้าวมัด
นี่แหละข้าวที่เฮากินทุกวันบ่
ชีวิตลูกทาสชาวนาก็นั่นนี่เนาะ หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินพี่น้อง เป็นก็
บ่เอ็ดก็บ่ได้กิน นี่ถุงนี่
พ่อแม่เฮามา พ่อแม่พาเฮ็ดตั้งแต่ยังน้อยๆ เนาะ วิถีชีวิต สาวบ้านนอก
ของนา
ຖ້າລູກນ້ຳເຮັດ ລູກນ້ຳຊິເໜັບເດ້.
ເໜັບຄືກັນ.
ບາງຄົນບໍ່ໄດ້ເໜັບເດ້.
ໄວແທ້ສາວນ້ຳນີ້.
ໂອ້ຍ ເຮັດໄປເລີຍກໍໄວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຂົ້າມັນກໍອາດຊິຕົກເນາະ ເຮົາກໍຈັບມາຊື່. ເຮັດເປັນມັດ ເຮັດເປັນມັດດຽວບໍ່ເນາະ.
ມັນເຍີະໂພດບໍ່? ເບິ່ງເຂົ້ານາງງາມບໍ່ນີ້ ເຂົ້າໃໝ່ນີ້ແຊບໆເລີຍທຸກຄົນ.
ຜູ້ໃດຢາກກິນເຂົ້າໃໝ່ກໍມາທ່ຽວໄດ້ເດີ ອັດສະພອນ ບ້ານນາເດື່ອ.
ບໍ່ມີພີ່ໆ FC ຜູ້ເລີ ຫຼືວ່າຢູທູບເບີຜູ້ເລີ ຢ່າມາອັນ ກ່ຽວສອຍ ເອົ້າ ຢ່າມາອັນ ມາຊອຍປະເດ ມາຢ້ຽມມາຢາມກໍໄດ້ເດີ ຄັນບໍ່ມາມັດຊອຍກັນນະເອີຍ. ໂອ້ ມາສ້າງແລ້ວນະ ເຍີະປະ
ມັດນີ້ແລ້ວພໍດີເລີຍ.
ປາໂຕ ມັນເອົາເຮົາອັນຈັກປັ່ນໄດ້ບໍ່ ກະເດກະດອທຸກຄົນ. ສາວນ້ຳເອັດແລ້ວ ສາວນ້ຳ ເຍີະປະລຳປະເລີແທ້. ສູ້ໆ ບຶດຈຳບຶດ.
ຕອນສະໄໝຢູ່ບ້ານນະ ໄປຮັບຈ້າງອັນມັດເຂົ້າດຳນາ ກ່ຽວເຂົ້າພີ່ນ້ອງ.
ເຂົາອັນນັ້ນມັດເທົ່າເລີ.
ດຽວນີ້ຍັງບໍ່ຮູ້ ແຕ່ກ່ອນສຸດ ຕັ້ງແຕ່ສະໄໝກ່ອນໆ ກ່ອນໆ 10 ປີຫຼັງບໍ່.
ນີ້ໄດ້ມັດໄວແທ້ເດ້ນ້ອງນ້ຳນີ້ ໄດ້ສາມສີ່ມັດລະແປັບດຽວທຸກຄົນ ສີ່ມັດລະ ໄມ່ໃຊ່ຂະໜາດ ກ່ອງໂອ້ຍ ຫ້າລະບັດສີ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສາວໄທບ້ານນີ້
ເຮັດເປັນທຸກຢ່າງເລີຍ.
ໝານເດ້ທຸກຄົນເອີຍ.
ມັດເຂົ້າກໍມັດເອງ.
ມັດໄດ້ແລ້ວກໍພາກັນຫົນເດ້ທຸກຄົນ ບັດນີ້ຄາບເຊົ້າເນາະທຸກຄົນ ເຕັມລົດໄຖໜຶ່ງນີ້ແຫຼະ ເຮົາມັດໄດ້ສອງເຮີປາຍໆໜ້ອຍໜຶ່ງ ມາກໍ 8 ໂມງບໍ່ ຫຼື 8 ໂມງກວ່ານີ້ທຸກຄົນ. ຕອນນີ້ຮະ 12 ໂມງ 43 ກໍຖືວ່າສາຍເຕີບເລີຍທຸກຄົນເອີຍ ແຕ່ວ່າເຮົາບໍ່ຄ່ອຍເສຍທ່ຽວຫັ້ນນະ ເຮົາກໍເລີຍແບບຂົນເສື້ອລົດຂຶ້ນໄປນຳເລີຍ ຍາມແລງມາເຮົາກໍຈັ່ງມາຂົນຕໍ່ ແລ້ວກໍມາມັດຕໍ່ອີກເນາະ ເພາະວ່າຍັງອີກສອງເຮີເນາະ. ໄຫວບໍ່ຄຸນຍາຍນີ້?
ໄຫວຈ້າ.
ທ່ຽງບໍ່ 12 ໂມງນະ?
ທ່ຽງ.
ທ່ຽງ 43 ນາທີ. ໂອ້ຍ ລະວັງ ເຂົ້າຫີແລ້ວຍາຍ.
ຖອຍຫຼັງກ່ອນເນາະ.
ສາວຜູ້ໄທເຮັດໄດ້ທຸກຢ່າງນະທຸກຄົນນະ. ເລກຖອຍຫຼັງ. ໂອ້ ເໝັນຄັນລົດໄດ້ຍັງນຳ ໄກບໍ່ນີ້ ແມ່ນໆໆ ຄັນລົດນີ້ຫຼາຍກໍໄດ້. ຫັກອີກ ຫັກອີກ. ໂຕະ.
ເຕາະໄປແລ້ວມານະ ນຳອີຫຼ້າເຕາະ. ມັດກໍມັດອີໂຕ່ງ. ເຮັດໄປປ້ອມເຂົ້າປ້ອມໜຶ່ງ ລົດໄຖກະຈິດດຽວໜຶ່ງ ລົດໄຖນະກະຈິດໄດ້ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເບິ່ງປ້ອມເຂົ້ານະພີ່ໆ ເອົາຈົນເຮີບັກໃຫຍ່ໆ ພໍດີລົດໄຖໜຶ່ງຫົນເທື່ອດຽວ.
ເຊົ້າມັດແລ້ວເນາະ ເຊົ້າມັດແລ້ວຊິ
ມາລຸ້ນໄປຕາມໆກັນວ່າຂຶ້ນຄັນນາມັນຊິເປັນແນວໃດ.
ຂົນຄາບເພງຄົນ 12 ໂມງ
ເບິ່ງກັນເນາະ
ມາຫົນກັນຕໍ່ນະທຸກຄົນເນາະ
ວ່າມັນຈະເປັນຍັງໄງ. ເອົາໃຫ້ມັນຮອດເຖິງອັນຍອດຟ້າເລີຍບໍ່?
ແລ້ວຍາມແລງເຮົາຈຶ່ງມາມັດກັນຕໍ່ເນາະ.
ອ້າຍກໍເຮັດປ້ອມເຂົ້າພີ່ນ້ອງ. ລົດໄຖນະກະຈິດເດ້ນະ ລົດໄຖນ້ອຍໆໜຶ່ງພີ່ໆ.
ໂອ້ຍ ເຮົາຢ້ານເດ້.
ຮຶບໆ ພີ່ນ້ອງ ໂອ້ ມີຕິບໍ່? ໂອ້
ໂອ້
ໂຫດອີ່ຫຼີທຸກຄົນ. ໂອ້ ຫຼອດໄປ ອໍ ຕົກແລ້ວມັນ
ເຂົ້າຕົກພີ່ນ້ອງ.
ຊິຮອດຊິລອດເດ້ ມັນຢູ່ໂປດເອົາແລ້ວ.
ແປ້ງກ່ອນແມ່ບຸນ.
ເອີຍ ຜູ້ບ່າວມັນລົດໄຖບໍ່?
ຢ້ານ ຢ້ານ ເອົາເຄື່ອງຢູ່ເຕງມາໃຫ້ມັນມີນະລູກ. ແລ້ວກໍຢູ່ໃນເຕງໃຫ້ມັນມີເອົາໄວ້ກັບເພື່ອນນ້ອງ.